ลุ้นเนาะตัวเอง เนี่ยเนาะแค่ขอบอะแค่ขอบ
เท่าไหนอะแค่ขอบเหรอเฮ้ย
สวัสดีค่ะพบกับนิ้งค่ะ
สวัสดีครับ บอมครับ
วันนี้เราอยู่ในรายการ The Ning The Ning Review
พร้อม อ๋อโอเคมันเยอะไงมันสับสนไงรายการเรา
The Ning Review อี พี ห้า นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกถ้วยร้อนนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าร้อนเองได้ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องเวฟไม่ต้องเติมน้ำร้อนไม่ต้องกิน
กินก่อน <laughs> นี่นะคะ เขาบอกไว้วิธีค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ นี่เขามีวิธีปรุงให้ด้วยนะคะ แยกถ้วยด้านในออก ฉีกถุงฟอยล์ที่หุ้มถุงความร้อน แกะซองฟอยล์เพื่อนำถุงความร้อนออกมา แล้ววางในถ้วย แกะชามบะหมี่เครื่องปรุงและเติมน้ำเปล่า วางถ้วยด้านในบนถ้วยด้านนอก วางถ้วยด้านในบนถ้วยด้านนอก อ๋อ อันนี้มันมีสองถ้วย มันมีอันนี้ แล้วก็มีข้างในหนึ่งถ้วย แล้วก็มีฝาปิด สุกแล้วกินได้เลย อ๋อ มีบอกเขามีบอกวิธีทิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ นี่นะคะ เราจะมาเปิดดูไปด้วยกันค่ะ อ๋อ มีช้อนมาให้ด้วย ทำไมเหมือนคนไทย เหมือนแบบ ทำเองเลย ทำไมมันมีอันนี้อ่ะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อเออ
เออมันเป็นก๋วยเตี๋ยวไง
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะเนาะ คิดว่าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวทำเอง มันคืออะไร เครื่องปรุงอะมั้ง
ถุงร้อนหรือเปล่า
ถุงร้อนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ ร้อนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ นี่ไง เอาถ้วยด้านใน วางถ้วยด้านนอก อ๋อ นี่แล้วก็ถุงร้อน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่านวิธีทำไปด้วย แยกถ้วยออกแล้ว ฉีกเป็นฟอยล์ทำความร้อน ไม่ควรใช้มือเปียกสัมผัสนะคะ อุ้ย เหมือนเด็กไม่เคยเล่นของเล่นใหม่ของเจอของเล่นแปลก <laughs> อะไรก็ตกใจหมดจับได้เนาะ
ได้
นี่ถุงทำความร้อนค่ะ แล้วก็วางไปในถ้วยเลย เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามันเดือดแล้ว มันสามารถร้อนได้ไปถึงแบบสิบถึงสิบห้านาทีเลย เหมือนกับกินในหม้อแล้วร้อนตลอดค่ะ เทถุงร้อนนะคะ แล้วก็ เติมน้ำ เติมน้ำเปล่า นี่เติมเลยเหรอ ไม่ต้องแกะนี้ด้วยเลยเพื่อความรวดเร็วเนี่ย
ดูสิ ครับ
เออเป็นแกะนะเราเติมน้ำ เติมแค่ขอบนะคะ ก็จะมีขอบขีดด้านล่างอยู่ ให้เราดู เดี๋ยวเอาให้ดู เห็นไหมคะ เติมน้ำแค่ขอบด้านล่าง แล้วเราก็เติมเลยค่ะ ลุ้นเนาะตัวเอง เนี่ยเนาะ แค่ขอบอะแค่ขอบโอ้ย
เท่าไหนอะแค่ขอบเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เต็งแล้วใส่เลย ใส่เลย
ใส่เลยเหรอ
เออ ใส่เลย ไม่ตกใจ
ดูอย่างนี้เลยเหรอ
ร้อนไหมตัวเองร้อนไหม
ร้อนนี่
ร้อนเลยเหรอ
เฮ้ย
เออ แล้วก็เอาน้ำใส่อันนี้ แล้วก็ เทเครื่องปรุงรสตกใจยังใจเสียไม่หายเลย <laughs> ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น
โอ้โห
เครื่องน้ำตก
เข้มข้นมากเลย
เข้มข้นมากอะ เราต้องรีบปิดฝาหรือเปล่า
ต้องรอ
คนไหม
คนซะหน่อย
เขามีช้อนมาให้ด้วยนะคะ หอมนะหอม ปิดฝาปิดฝาอ้าว <laughs>
ไม่ฝาได้ไงคะ
ตลกอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่ไง
ตลกแล้วเนี่ย
<laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยวมาดูตอนมันเสร็จแล้วกันค่ะ ทุกคนเห็นไหมควันขึ้นเต็มเลย ร้อนจริงนะคะ นี่นะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เราจะมาเปิดดูกันนะ นี่ โอ้ย ก่อนมันเดือดเราเอาหมูมาใส่ด้วยนะคะ น่ากินอยู่นะ ดูเส้น ดูเส้น ให้ดูเส้น นี่ อ๋อ ก๊วยเตี๋ยวน้ำตกจ้า
นี่ทุกคน
เนี่ยอันนี้ลองของตัวเอง
อุ้ยอุ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ลมก็แรงไม่ไหวแล้ววันเนี้ย คิดว่าอยู่ชายทะเล เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลยง่าย
อืม
เป็นไง
อร่อยนะทุกคน หวานหวานหน่อยๆเข้มข้นอ่ะ
น้ำตกเรือเลยอ่ะใช่ไหม
น้ำตก
ลองชิมอ่ะ นี่นะคะ นี่ของนี่ อืม
เป็นไง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรือ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
ขอบคุณ
เอ๊ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรือ
ขอโทษค่ะ ถูกไหมวะ ทำแบบคำเวลาพูดนะมันจะต้องเอาคำสองไว้คำสามคำสามไม่รู้เป็นอะไร
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรือ เราต้องกินหมดเลยไหม
ไม่ต้อง
มันแบบให้หมด หมดเกลี้ยงเลยไง
ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
อืม
เพราะเขาจะได้ช่วยกินไง
นี่ ไม่เป็นไร
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ
เหลืออีกหน่อยนึง
นี่เดี๋ยวนิ้งกินเองอันเนี้ยนิ้งกินเอง
ไม่แบ่ง
แม่แบ่งแล้วอร่อย
อร่อยจริงๆนะในราคาสี่สิบห้าบาท ถ้าเทียบกับแบบตาม ร้านค้าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็แพงใช่ไหมคะแต่ว่า
คุ้มนะ
คุ้มนะมันเยอะนะความมันอร่อยด้วยแล้วก็ความแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ของของเราเนาะไม่เคยอ่ะเออ
ความอร่อย
อร่อยค่ะผ่านค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์
<laughs> กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The Ning Channel ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าอยากให้เราลองอะไรลองกินอะไรใหม่ๆแปลกๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย